สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำซุปไก่ใส่มันฝรั่งนะคะ พี่น้องเป็นเมนูอาหารไทยอ่อนๆค่ะนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีไก่ติดสะโพกสองชิ้นค่ะ มันฝรั่งค่ะ แครอทค่ะ หอมใหญ่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใบขึ้นฉ่ายค่ะ พี่น้องหั่นเป็นท่อนไว้นะคะ แล้วก็รากใบขึ้นฉ่ายค่ะ เราจะเอามาใส่ในน้ำซุปค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราใส่ รากใบขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ พี่น้องนะคะ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยนึงค่ะ พี่น้องนะคะพอเป็นฟองอากาศข้างๆหม้อค่ะพอใส่ไก่ลงไปค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องหลังจากหม้อเฮาเริ่มเดือดนะคะ เป็นแค่ฟองอากาศเด้อค่ะ พี่น้องอย่าใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าทำไมไม่รอให้น้ำเดือดจัดๆมันจะทำให้ไก่เรากระด้างค่ะ เอ่อเวลาเขากินนะคะ พี่น้องสัมผัสไก่ค่ะ พี่น้องมันจะกระด้างบ่แซ่บนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้พอน้ำพอเดือดข้างหม้อแค่นี้พี่น้องใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำซุปเรามีความนัวนะคะ ความเข้มปลาแหลมปลาแหลมค่ะ พี่น้องนะคะ ค่อยใส่อย่างอื่นค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นคล้ายๆถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นแกงจืดไก่นะคะ แต่คนไทยเพิ่นเอิ้นซุปไก่ ใส่มันฝรั่งค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวเย่าเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนจะข้าวนึงค่ะให้หม้อเดือดคักๆเดี๋ยวจะพามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้อง เริ่มไปฟองอากาศค่ะเฮาก็ช้อนฟองออกก่อนค่ะ พี่น้องหลังจากนั้นก็หรี่ไฟอ่อนลงค่ะ เพื่อให้ความร้อนค่อยๆนะคะ ให้ไก่เราสุกนะคะ ถ้าเดือดผ่านๆแห้งๆลงไปเลยบ่แซ่บพี่น้องนะคะ แต่ว่า <laughs> พี่น้องสิว่ามันคือสิใจเย็นแท้น้อนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าสิกินแบบว่าถ้ากินเนื้อไก่แบบแข็งปึ๊บเขาเจ้าสิรู้เลยนะคะ พี่น้องเยอะก็เลยจะ ค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆไปจั่งซี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะปรุงรสไว้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะเป็นหยังคือต้องใส่ซีอิ๊วขาว เพราะว่า ใส่ให้มันมีสีสันนะคะบ่ซั้นสิสีก่อยลงไปเกินไปค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆให้น้ำเดือดขึ้นค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วเราก็ใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ นะคะ ส่วนมันฝรั่งค่ะ หลังจากเราเคี่ยวไก่ไปได้จักประมาณสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องค่อยปิดท้ายด้วยมันฝรั่งนะคะก็ค่อยตามด้วยหอมใหญ่นะคะ เพราะว่าของทุกอย่างใส่พร้อมกันบ่ได้เด้พี่น้อง บางอย่างมันสุกบ่เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ก็จะเป็นฟองไขมันไก่นี่แหละค่ะ พี่น้องน้ำมันไก่นะคะ เอาออกค่ะ นะคะ คลิปของเย้านี่จะเป็นคลิปแบบบ้านๆเด้พี่น้อง เป็นสไตล์บ้านๆจะบ่ได้แบบว่าเป๊ะเวอร์นะคะ คือแบบคลิปมืออาชีพ หรือว่าคลิปเพจใหญ่ๆหรือว่าคลิปช่องใหญ่ๆนะคะ พี่น้อง คลิปแบบทำให้เห็นแบบเราทำกินอย่างนี้ก็เฮ็ดให้เห็นจั่งซี้เลยค่ะนะคะ จะบ่มีตัดต่ออิหยังมากมายค่ะ พี่น้องนะคะบางเทื่อเว้าผิดเว้าถูกก็ให้เห็นให้เบิ่งจั่งซั้นเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจนครบ สามสิบ นาทีจักหน่อยนึงเดี๋ยวจะพามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องหลังจากเย้าเคี่ยวมาได้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ พี่น้องตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมใหญ่เปื่อยเละบ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องแต่มันฝรั่งใส่ให้เป็นหัวนะคะ หอมใหญ่เราต้องการให้เป็นน้ำซุปนะคะ ให้หอมๆค่ะ ให้มีความหวานค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดมีเยอะใส่ได้อีกนะคะ พี่น้องอย่าใส่แค่หัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ช้อนไขมันออกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาเคี่ยวไก่นะคะ ไขมันไก่ก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันฝรั่งเราจะสุกดีนะคะ สุกแค่เอาแค่สุกนะคะ พี่น้องบ่ต้องเอาเละนะคะ เละน้ำซุปเขาสิขุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเอาแค่สุกนุ่มแค่นั้นค่ะ พี่น้องเฝ้าใส่น้ำตาลจักนิดนึงนะคะ เพื่อลดความเละค่ะ พี่น้องบ่กินน้ำตาลบ่ใส่นะคะ จะเอาหวานธรรมชาติของน้ำผักม่วนนี้ก็ได้นะคะ พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าให้ต้องใส่นิดนึงให้มีความหวานปลาแหลมปลาแหลมจังซั่นนะคะ พี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกจนกว่าหอมมันฝรั่งเราจะสุกค่ะ ค่ะ พี่น้องหลังจากมันฝรั่งเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยมะเขือเทศค่ะ เคี่ยวต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ พี่น้องที่จริงสูตรนี้วิธีนี้นะคะบ่มีหยังยุ่งยากค่ะพี่น้องนะคะ แต่อาศัยแค่เคี่ยวให้เปื่อยนะคะ ใส่เทียละอย่างนะคะ พี่น้องเพราะว่าอย่างมันฝรั่งแครอทหอมใหญ่มะเขือเทศนะคะพี่น้องสิ่งบ่นี้สี่อย่างเขาใส่พร้อมกันบ่ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างเปื่อยสุกบ่ซ้ำกันค่ะ พี่น้องแยกอะไรจากแครอทก่อนค่ะ ตามด้วยมันฝรั่งหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยมะเขือเทศค่ะ พี่น้องนะคะท้ายสุดสุดท้ายเลยแท้ๆก็คือผักชีเอ่อใบขึ้นช่ายค่ะ เพิ่มความหอมแค่นั้นละค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติก็คือแกงจืดทั่วไปค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวย่าขออนุญาตชิมก่อน ซุปไก่นะคะ บางคนเพิ่นก็กินแต่น้ำบ่กินไก่เอ่อย่าหมายถึงบางคนนะคะพี่น้องบ่ได้บอก <laughs> เดี๋ยวสิว่าเว้าลัดไว้ย้านแต่ผู้อื่นกินไก่บ่แม่นเด้อค่ะ เพียงแต่ว่า เอาขึ้นโต๊ะให้เจ้านายเขาเจ้าสิกินแต่น้ำนะคะ เป็นซุปจังซี่นะคะ พี่น้อง โอเคเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะอย่าบ่ได้เติมน้ำตาลเลยค่ะ พี่น้องมันจะมีความหวานในตัวนะคะ แต่ที่บอกว่าให้ใส่น้ำตาลเพื่อถ้าผู้ใดสิเคี่ยวโดนๆให้ไก่เปื่อยกว่านี้ค่ะ เพื่อให้มันฝรั่งเรารัดตัวนะคะ มันฝรั่งเราจะไม่เปื่อยนะคะจะเป็นก้อนคงที่อยู่ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปอะค่ะ พี่น้องนะคะถ้าเราเคี่ยวไปเรื่อยๆจะสี่นะคะ มันฝรั่งมันก็จะเปื่อยเละและน้ำซุปเราก็จะขุ่นนะคะถ้าเราบ่ใส่น้ำตาลจักนิดนึงนะคะ พี่น้องอันนี้คือเคล็ดลับนะคะ แต่ผู้ใดบ่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำซุปนะคะ พี่น้องขุ่นก็บ่เป็นหยังกินได้ก็บ่มีปัญหาเอาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเคี่ยวต่ออีกสักสิบห้านาทีค่ะ พี่น้องบ่ต้องสิบนาทีค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาก็จะปิดท้ายด้วยอันนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาสิตักเสิร์ฟฮ้อนๆให้เบิ่งนะคะ พี่น้องไปค่ะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ ค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ ซุปไก่ใส่มันฝรั่งค่ะ พี่น้องกำลังฮ้อนๆข้วนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องหลังจากที่เราใส่ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศแล้วก็ปิดท้ายจริงๆก็คือใบขึ้นฉ่ายค่ะ พี่น้องยาก็ใส่ผักเอ่อพริกไทยป่นลงไปนำนะคะ พี่น้องหอมๆค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ มีหวานของน้ำซุปค่ะ มีความนัวความอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะซดฮ้อนๆแซ่บเป็นยังนะคะ เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่กินได้นะคะ พี่น้องกินได้กินดีนำค่ะพี่น้องนะคะ เป็นอาหารที่อ่อนๆค่ะ พี่น้องนะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะที่เกี่ยวกับเมนูไก่นะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะ มาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำเอาจานค่ะ พี่น้องมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ เมนูนี้เฮ็ดบ่ยุ่งยากค่ะเฮ็ดคือแกงจืดทั่วไปค่ะ แต่ว่ามันจะช้าในการใส่ผักนะคะอย่าสไลด์แต่แครอทลงไปก่อนตามด้วยมันฝรั่งกับหอมใหญ่นะคะ ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศแล้วก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะ พี่น้องนะคะ มันสลายขั้นตอนมันใส่พร้อมกันบ่ได้นะคะ พี่น้องมันก็เลยดูเหมือนยุ่งยากหน่อยค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะที่นี่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้าแซ่บๆค่ะ ซุปไก่ใส่มันฝรั่งค่ะ